ข้าคือหลานชายของพระชายาโจ ตระกูลโจเป็นตระกูลหลักในเมืองหลวง มีฐานะร่ำรวยมานานถึงสี่ราชการ ไม่อาจทราบได้ว่าตระกูลของคุณชายโจนั้นร่ำรวยหรือไม่ แต่ความสูงไม่อาจบอกถึงความร่ำรวยได้ คนอื่นยืนกัน แต่คุณชายโจกลับเหมือนดูนั่งอยู่เลย นี่กำลังหัวเราะเยาะว่าข้าเตี้ยอย่างนั้นเหรอ ใจร้ายจริงๆนะ ข้าศึกษาเล่าเรียนมาตั้งแต่เด็ก สอบได้ตำแหน่งขุนนางชั้นหก สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ สหายโจคงเป็นขุนนางในแผนกกล่าวหาหรือเปล่านะ ได้ยินว่าพูดมากไปแล้วลมหายใจไม่ค่อยสดชื่น เอิร์ธข้า ข้ามีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อจิ้นจูฮะ ถ้าเป็นเรื่องของความรัก ไม่มีใครเทียบได้กับความรักของข้าที่มีต่อจิ้นจูหรอกนะ พลังรอบตัวแรงมากเลย ข้า ข้าแพ้แล้ว คุณชายหลง คุณชายของพวกเราได้เตือนท่าน ท่านมาที่จวนอ๋องยี่ก็แค่อยู่ในสถานะสนมชายของจิ้นจูเท่านั้น ที่ข้าไล่โจซานหลางออกไป ก็แค่ไม่อยากให้เขามาขัดขวางเท่านั้น ท่านบอกว่ามีความรู้สึกต่อจิ้นจู เพิ่งจะได้พบกันแค่สองครั้ง จะมีความรู้สึกได้อย่างไร เช่นนั้นก็ดี คุณชายของพวกเราเป็นห่วงว่าท่านจะถูกต้วนหนิงรบกวน จากนี้ต้องรบกวนท่านด้วย ในเมื่อรู้แล้วว่าต้องพึ่งพาข้า มันก็คงจะดีกว่า ถ้าหากว่าต่อไปนี้เจ้าจะไม่จับตาดูข้าแบบนี้ ทางด้านโจซานหลางนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ต้วนหนิงไม่ได้สนใจเขา ในขณะที่ท่านกำลังจัดการกับโจซานหลาง ต้วนหนิงก็ได้ไปที่โรงเหล้าจุ้ยเกอเพื่อไปนัดพบกับคุณชายหยุนเฉิงหลี่ นางไม่ค่อยอยู่ในจวนแบบนี้ นั่นดีสำหรับข้า แบบนี้ดีมากเลย เฮ้ยหยุนซิงหลี่คนนี้จริงๆเลยนะ ขอโทษด้วยนะ คำขอของท่าน ข้าไม่อาจตกลงได้ เอ้ย ดื่มมากขนาดนี้ติดต่อกันสองวัน รู้สึกไม่ไหวแล้วล่ะ เอ๊ะ ทำไมถึงได้มีผู้ชายที่หล่อมากขนาดนี้มานั่งอยู่บนเตียงของข้าล่ะ แล้วทำไมฉากนี้ถึงได้ดูคุ้นๆนะ วันนี้ท่านก็ไม่เข้ามาอย่างนั้นหรือ เออ จำได้แล้ว วันนี้ข้าต้องนอนในห้องนอนของตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นจะต้องไล่เขาออกไป เออ นี่มันอะไรเนี่ย เมื่อเช้านี้มีคนส่งมาอีกแล้ว ท่านก็ไม่อยู่ก็เลยทำได้แค่ทิ้งไว้ตรงนั้น อะไรกันนะ เออ เมื่อวานนี้เหรอ หลงจิ้นถิง ยี่สิบสี่ชั่วยาม ดูแล้วไม่เห็นเข้าใจเลยสักนิด หรือว่าถึงเวลาแล้วอย่างนั้นเหรอ ถึงเวลาตายของหลงจิ้นถิงแล้วอย่างนั้นเหรอ ขอคำนวณดูก่อนนะ ถ้าหากว่าส่งมาเมื่อเช้านี้ ถึงตอนนี้ก็แปดชั่วยาม ใกล้จะสิ้นสุดแล้ว มากสุดก็อีกครึ่งชั่วยาม ข้าอยากดูว่าหลงจิ้นถิงจะตายหรือไม่ตาย ฮะ หลงหลาง ข้ามาในวันนี้ข้าอยากจะขอบคุณเจ้า วันนี้โจซานหลางมาที่นี่ข้าไม่ชอบสุดๆต้องขอบคุณเจ้าที่ออกตัวช่วยข้าเขาจึงกลับไปมือเปล่าข้ายังได้ยินอีกว่าถ้าเป็นเรื่องความรู้สึกไม่มีใครรักข้าเท่ากับหลงหลางอีกแล้ว ท่านไม่จำเป็นต้องพูดคำนี้แล้วถอดเสื้อผ้าหรอกนะ หลงหลางหรือว่าเจ้าไม่เข้าใจว่าสนมชายมีความหมายยังไง